อยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจ
เหมือนมาเที่ยวคนเดียวนะ
ถ่ายรูปก็ถ่ายคนเดียวนะ
เขากินแล้ว
กินเตอร์เอาอันนี้ก็กินเงี้ย
เอามาฟังกันกินเต้เต้
เออ เป็นยาจริงว่ะ
โอ้ยว่า
ถ้ามีหัวหูฟังนี่อะไรนะ
เสียงฟังไม่สนใคร
ถ้าเหยียบขี้แพ้ขึ้นรถเป็นไงวะ
แม่เหยียบไปแล้ว
มันคือมันเหยียบอะไรไม่รู้เยอะแยะ
นี่เต็มเลย วัยรุ่นวัยรุ่นกระเป๋าวัยรุ่นกระเป๋าสะพาย
ดีนะวันนี้เรามาแดดไม่ร้อนมากอะ
อืม
นี่เหรอ
อืม
มาก็ไม่ได้
แดดไม่ไม่ร้อนแต่ว่าลมร้อน
ถ้าอย่างนี้นะไอ้ฉินกูดูตา
ก็ยังดูอ่ะเข้าใจอะ
แต่ดูกว่าเดิมหน่อยดิ
อร่อยไหมมาเส้นอ่ะ
ผู้ชายปิด
เหมือนกินชีสอ่ะ
เอ้า ก็กินชิ้นไง
เหมือนกินชีสเปล่าๆอ่ะ
อ๋อ